นี่บันทึกวิดีโอจุดเทียนชัยถวายพระพร 5 ธันวาคมมหาราช
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายพงศักดิ์วังเสมอผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยปวงพระสงฆ์นิกรชาวเชียงรายทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาพร้อมกันอยู่ณที่นี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
ครูด้วย
ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
บันทึกภาพคุณครูด้วย
ได้เวียนมาบรรจบในวันที่ 5 ธันวาคม 2556 ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
คุณครู
ต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อม ที่ทรงมีต่อปวงพระสงฆ์นิกรตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ซึ่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงอุทิศพระวรกาย พระปัญญาและพระราชทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือพระสงฆ์นิกรผู้ยากไร้ ให้สามารถพึ่งพาตนเองในด้านต่างๆได้อย่างมั่นคงยั่งยืน และทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา เป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจของพระสงฆ์นิกร และก่อให้เกิดความสงบร่มเย็น ตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดมา
ชัดดี
ณ วโรกาสอันเป็นมิ่งมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2556 นี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำพระสงฆ์นิกรทั้งหลายที่รวมกันอยู่ณที่นี้ ถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ประกาศสมานฉันท์ พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระพรชัยมงคล
ชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช
พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช
ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ
ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ
แห่งสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์
แห่งสมเด็จพระบรมมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์
ได้โปรดดลบันดาลอภิบาลและประทานพร
ได้โปรดดลบันดาลและอภิบาล
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ธุลีพระบาท
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
พระหทัยชื่นบาน
พระทัยชื่นบาน
มีพระชนมายุยั่งยืนนาน
มีพระชนมายุยั่งยืนนาน
พระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาล
พระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาล
สถิตเป็นมิ่งขวัญแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย
สถิตเป็นมิ่งขวัญแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย
ตลอดจิรัติกาลเทิน
ตลอดกาลเทอญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ประมาณตอนเช้า
วรพุทธเจ้า มาโนและศิลา โลพระภูมิบาลบุญญาริเร บรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิลาเพราะพระบริบาล ผล พระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุขสอน ขอ บันดาล ความประสงค์ใด จงสฤษ ดัง วงวรหฤทัย ดูจะถวายชัย ชัยโย
ชัยโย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  ทางหน้าชัยโยก่อน
ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี องค์พระสยามบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมีของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สดุดี มหาราชา สดุดี มหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพธิ์ร่มไทรของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี องค์พระสยามบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมีของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สดุดี มหาราชา สดุดี มหาราชินี
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
เอาภาพให้เอาภาพให้เก็บภาพให้เก็บภาพให้ น้าเบสหันมาหน่อยแล้ว อีกลูกแล้วอีกลูกแล้วไปอีกลูกแล้ว โอ้รูปหัวใจสวยมากเลย ดาวกระจาย ไปยืนดูไปยืนนะ รู้แล้ว
ค่ะที่ท่านได้